สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูวิธีการ เข้าโหมดโรงงานนะครับของทีวี Haier นะครับ เค แปดพัน นะครับ อันดับแรกนะครับเรา กดที่รีโมทนะครับ เมนู แปดแปดเก้าสาม นะครับ เมื่อเรากดเข้าไปแล้วเนี่ยจะอยู่ในโหมดของการตั้งค่าโรงงานนะครับ ก็เลื่อนมาด้านล่างสุดนะครับ ที่เป็นบล็อกโหมดลงอ่าโหมดโรงงานเอ้ยโทษทีโหมดโรงแรมนะครับ แล้วก็กดโอเคที่รีโมทหนึ่งครั้งนะครับ ข้างในมีตั้งค่าอะไรบ้าง อันดับแรกนะครับ การทำงานโหมดโรงแรมต้องการเปิดหรือไม่นะครับ ถ้าต้องการเปิดก็เลื่อน อที่รีโมทนะครับ มาทางขวา นะครับ ก็จะมีสถานะให้ดูว่าต้องการ on หรือ off นะครับ เมื่อสมมติว่าเราต้องการ on เราก็เลือกไปที่ on แล้วกดปุ่มเมนูหนึ่งทีนะครับ ล็อกปุ่มทีวีนะครับ ไม่ต้องการให้ลูกค้าผู้ใช้กดปุ่มจากรีโมทนะครับ ระดับเสียงสูงสุดนะครับ นะครับ เมื่อเข้าไปก็กด สามารถเลือกได้นะครับ ก็เลือกทางซ้ายทางขวาได้ปกติ นะครับ ระดับเสียงสูงสุดที่สามารถเลือกได้นะครับ ต้องการออกจากโหมดจากการตั้งค่านี้กดที่ปุ่มเมนูหนึ่งครั้งนะครับ แหล่งสัญญาณเริ่มต้นเมื่อเปิดเครื่องนะครับ ก็สามารถเลือกได้ นะครับ เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง เอช ดี เอ็ม ไอ สอง เอ วี ต่างๆนะครับ เป็น ยู เอส บี นะครับ แสดงเมนูการตั้งค่านะครับ ก็สามารถเลือกได้ทั้งหมดนะครับ มีอะไรอีก แหล่งสัญญาณเข้า เปิดปิดนะครับ บันทึกไปยัง ยู เอส บี การโหลดนะครับ การโหลดมีอะไรบ้าง การโหลดไม่ผ่านนะครับ ยู เอส บี การสำรองข้อมูลนะครับ แล้วก็ระดับเสียงเริ่มต้นเมื่อเปิดเครื่องนะครับ ทั้งหมดนี้ เมื่อเราเลือกแล้วก็เดี๋ยวเราลองเช็คอีกทีนะครับว่า จะเป็นตามนี้หรือเปล่านะครับ เป็นแหล่งสัญญาณเป็น ยู เอส บี ระดับเสียงสูงสุด สี่สิบ ระดับเสียงตั้งต้น สิบห้า นะครับ จากนั้นเราก็ กด กดออกนะครับ ลองปิดเครื่องนะครับ เปิดเครื่องขึ้นมาใหม่นะครับ แหล่งสัญญาณก็จะมาที่ ยู เอส บี เลยนะครับ ดับเสียง นะครับ ตามที่เราตั้งค่าไว้นะครับ ลองดูสูงสุดที่ตั้งได้ ได้แค่ สี่สิบ นะครับ เพราะเรากำหนดไว้เมื่อกี้ โอเคครับ ก็ขอนำเสนอการตั้งค่าโหมดโรงงานเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ